6 ราศีนี้ตรุษจีนรับอังเปาแน่นๆรวยๆ จะเป็นราศีอะไรบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ นอกจากจะบอกราศีที่ได้อังเปาแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะบอกถึงวิธีการนะครับที่จะทำให้ได้อังเปาและเงินทองอีกด้วยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์นี้เป็นการทายเพียงดาวจรเป็นภาพรวมนะครับทายแม่นยำการันตีตรงและชัดเจนต้องดูดาวพื้นดวงของท่านนะครับว่าอยู่ในมุมที่ดีเกื้อกูลที่จะได้ไหมเพราะบอกว่าบางราศีได้นะครับแต่ตัวเองอยู่ราศีนั้นไม่ได้นะครับก็แน่นอนครับย่อมมาจากดาวในพื้นดวงไม่ได้เกื้อกูลต่อดวงชะตานะครับแต่ถ้าดาวในพื้นดวงได้เนี่ยรับรองได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวดูดวงกับอาจารย์ได้เลยนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาด้วยนะครับตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเริ่มนะครับราศีแรกเลยนะครับได้แก่ลัคนาราศีมีน อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับเพราะดาวเสาร์ครับสถิตราศีมังกรนะครับและดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับ อยู่ในเรือน โชคลาภนั่นเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับย่อมนำมาซึ่งความมั่นคงนะครับและดาวพฤหัสดาวประจำตัวเราด้วยนะครับก็อยู่ในเรือนลาภะตนุลาภะลาภะเป็นเกษตรครับ เรียกว่าถ้าได้ใช้ทั้งปัญญาความรู้ประสบการณ์ที่เรียนมานะครับบวกกับความเพียรความพยายามความอดทนนะครับหรืออึดถึกทนก็ว่าได้นะครับจะได้ลาภอย่างแน่นอนนะครับลาภในที่นี้ก็หมายถึงอังเปาในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ต้องได้เงินได้ทองนะครับดาวอังคารดาวการเงินก็ยังเป็นเกษตราธิบดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เร่งทำได้เลยนะครับและทำตามที่บอกนี้เลยนะครับรับรองครับได้อังเปาได้เงินได้ทองแน่ๆ เฉียดฉิวเต็มทีเลยนะครับแต่ดูแล้วนะครับก็ยังได้นะครับ เพราะดาวอาทิตย์ไปเล็งลัคนาราศีกรกฎของเราเองนั่นเองนะครับเหมือนเงินมาเล็งตัวเราครับเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับตั้งใจเห็นไหมมีเป้าหมาย และเราต้องทำตัวให้โดดเด่นด้วยนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวที่สุขสว่างมากที่สุดมีออร่านะครับมีพลังงานสูงสุดนะครับและดาวอาทิตย์ก็เป็น center ของจักรวาลถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตัวให้เป็นผู้นำผู้นำคืออะไรต้องเด็ดขาดกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะครับไม่ลังเลไม่โลเลไม่ โอนอ่อนต่อสิ่งรอบข้างนี่แหละครับรับประกันเลยครับว่าจะต้องได้อังเปาหรือได้เงินได้ทองอย่างแน่นอนครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับเชื่อว่าจะมีคนที่เห็นคุณค่าเห็นความสามารถครับแล้วก็ให้อังเปาเราแบบเต็มเต็มกระเป๋าเลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ได้แก่ ลัคนาราศีกันครับผม ก็ดาวศุกร์สถิตราศีมังกรเช่นเดียวกันนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเลยนะครับและดาวการเงินก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยนะครับเรียกว่าตรงไปตรงมาเลยเงินได้โชคก็มีมุมที่จะได้อังเปานะครับ แต่เราก็ต้องมาดูนะครับว่าไปอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนปุตตะครับ นะครับแล้วอยู่ในบ้านดาวเสาร์อีกนะครับเพราะนั้นต้องมีการแก้ปัญหาหรือมีการฝ่าฟันมีบู๊หน่อยมีเหนื่อยหน่อยนะครับตรงนี้หรือมีให้เฉียดฉิวคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำยังไงครับให้ตั้งใจครับทำกิจการทำโครงการโปรเจกต์ต่างๆหรือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายนะครับด้วยวิริยะอุตสาหะอึดถึกทนอะไรพวกนี้นะครับทำไปเลยนะครับมันไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่บอกได้เลยว่าถ้าทำจะเกิดโชคก็คือจะได้อังเปาและได้เงินได้ทองตามมานะครับและได้เยอะด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นให้มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่รับมอบหมายอย่างสุดกำลังนะครับคุณราศีกันไม่ท้อไม่โลเลนะครับรับรองได้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับ ลัคนาราศีตุลนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าดาวอังคารนะครับไปสถิตอยู่ราศีเมษนะครับดาวอังคารคือดาวเจ้าเรือนการเงินของเรานั่นเองครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ เกษตราธิบดีนี่หมายถึงว่าเป็นของตนเองและอะไรเป็นของตนเองเราก็ต้องมีความขยันความสู้ความลุยครับเพราะดาวอังคารหมายถึงดาวนักรบครับก็เหมือนเรา ออกไปทำงานก็เหมือนออกไปรบครับไปสู้ไปลุยครับไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เจอคู่แข่งที่น่ากลัวแล้วก็ฝ่าฟันแล้วก็ตะลุยไปทำไปนะครับเป็นเกษตราธิบดีนี่มาดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เงินให้ทองเราได้อย่างแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่จะเล็งเห็นความสามารถโอ้โหที่คุณนี่ตั้งใจทำนะครับก็จะได้อังเปานะครับหรือถ้าเราเป็นนายตัวเองเราทำเต็มที่ช่วงนี้เราก็จะได้เงินเยอะเลยนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าอังเปาก็คือรายได้ของเรานั่นเองนะครับก็เลยจะได้เงินได้ ทอง ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็น ราศีสุดท้ายแล้วนะครับ ได้แก่ลัคนาราศีธนูนั่นเองนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ชัดมากนะเพราะดาวเสาร์นะครับที่สถิตราศีมังกรนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของเราครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่เรียกว่ามั่นคงหรือเป็นของตนเองนั่นเองนะครับ แล้วดาวเสาร์นี่มาจากอะไรครับความเพียรความพยายามประสบการณ์ครับบวกกับดาวพฤหัสด้วยนะครับก็ดาวตัวเราเองไปรออยู่เรือนการเงินรออยู่แล้วนะครับก็ต้องใช้องค์ความรู้ที่มีมาบวกกับการพลิกแพลงเพราะผมบอกไปแล้วว่าพฤหัสกับเสาร์คือคู่การเปลี่ยนแปลง adapt apply เห็นไหมครับประยุกต์นั่นเองเพราะนั้นถ้าเราทำในรูปแบบใหม่มีประยุกต์มีเอาใหม่กับเก่ามาจับผสมกันอย่างลงตัวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่าอังเปามารัวๆหรือเงินทองนี่เข้ามาแบบถล่มทลายเป็นเงินล้านเลยก็ว่าได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะครับแต่ที่แน่บอกเลยตอนนี้ให้ตั้งใจมุ่งมั่นขยันนะครับ ทางตรงไม่ได้ไปทางอ้อมไปตรงๆไม่ได้ลงข้างล่างขึ้นรถไฟฟ้าบ้างไปใต้ดินบ้างอะไรอย่างนี้นะครับวิธีการมันพร้อมจะมีเข้ามาอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับอาจจะมีเป็น10วิธีให้เราต้องเลือกเดินเลือกใช้นะครับทาง A ไปไม่ได้ก็ไปทาง B ทาง C ทาง D ครับมีแผน1แผน2แผน3ตลอดนะครับทำงานแบบนี้รับประกันเลยครับได้เงินได้ทองอังเปาเต็มกระเป๋ารวยๆปังปังปุริเย่อย่างแน่นอนครับตรงนี้เห็นไหมครับถ้าทำตามที่บอกนะครับ เป็นแนวทางวางแผนชีวิตได้เลยนะครับตรงนี้นะและไม่ได้ได้เฉพาะราศีธนูเนี่ยไม่ได้ได้แค่ ช่วงนี้ด้วยนะครับได้กันยาวๆเลยนะครับเพราะดาวเสาร์อยู่กับเราไปอีกปี2ปีนะครับถ้าตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าท่านใดฟังแล้วสนใจนะครับ แนะนำเลยนะครับไม่อยากให้พลาดเลยครับกดติดตามตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับจะเป็นรูปนี้ครับ ติดตามแล้วครับมันดีต่อตัวคุณแบบสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้าแบบนี้ครับไปฟังก่อนก็รู้ก่อนก็รวยก่อนนะครับหรือมีแนวทางบอกก็ทำก่อนรวยก่อนหรือถ้ามีปัญหาก็บอกทางแก้ก่อนนะครับก็จะรอดก่อนอีกครับโอ้โหมันดีแบบสุดๆนะมันอย่าลังเลครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะมีแจ้งเตือนไปถึงท่านและรีบฟังโดยเร็วได้เลยนะครับแล้วแชร์ได้ด้วยนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนะครับเมื่อฟังมาทั้งหมดนะครับอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยินดีเลยนะครับเนี่ยดูดวงส่วนตัวและรับออกอีเวนต์ทั้งหมดนี่เลยนะครับทุกเรื่องครับดูให้หมดไม่มีกั๊กครับ ทุกปัญหามีทางออกอย่างแน่นอนครับมีช่วงเวลาดีๆให้นะครับขอแค่คุณอดทนนะครับ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับเสริมดวงอะไรต่างๆนะครับพูดง่ายรู้อะไรมาทั้งหมดเรียนอะไรมาเนี่ยประมาณประสบการณ์กับ10 ปีเนี่ยจะถ่ายทอดให้แบบไม่กัก ดูให้คุ้มค่าในราคาน้ำอัดลมนะครับค่าครูเพียง799 บาทเนี่ยผมถือว่าคุ้มมากนะครับดูแบบจัดเต็มเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ดูกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าสนใจนี่นะครับสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์นี่ครับ @GREATAWA65 ครับ @เกตเทวาครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับจะมีรายละเอียดบอกชัดเจนเลยครับพออ่านจบนะครับสนใจก็จองคิวเลยครับพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินอะไรมารีบจัดคิวให้นะครับ และอย่าลืมนะครับยังรับออกอีเวนต์อยู่นะครับถ้าสนใจนะครับผู้ประกอบการอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นอยากร่ำรวยมากยิ่งขึ้นผมอยากเป็นส่วนหนึ่งให้กับท่านครับเพราะผมสามารถพูดเรียกลูกค้าได้ครับนี่เห็นไหมจากรูปภาพก็เห็นมีคนมาดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับเขาก็ซื้อของเรากลับไปมันก็ร่ำรวยครับแล้วก็ได้วางแผนชีวิตกับอาจารย์เกตเทวาด้วยนะครับสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะครับยินดีไปนะครับ และสุดท้ายครับก็ขอทุกท่านได้รับอังเปา เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ เรียกว่าคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงก็ได้นะครับว่าได้อังเปากันหรือเปล่านะครับราศีนั้นราศีนี้ตามที่ลงไว้นะครับแล้วอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีเนี่ยบางคน ไม่รู้ลัคนาไปฟังราศีแล้วก็บอกไม่ได้แต่จริงๆลัคนามันนั่นแหละไม่ได้นะครับราศีได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั้น เราผูกดวงลัคนาให้ฟรีได้ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับบอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแบบเป๊ะๆครับ ผูกดวงให้ฟรีแน่นอนครับและอย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกตเทวา